ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณทีมนมัสการนะคะวันนี้ก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะวันนี้ก็ช่วงกลางเดือนแล้วนะคะขอบคุณสำหรับ เสียงนกปืนนะคะที่ห่างหายจากหูเราไปสักพักหนึ่งนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ เราได้ หูเราได้พักสงบบ้างนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะ <laughs> ให้เสียงนั้นมันจางหายไปตลอดไปนะคะอย่าให้มันกลับมาอีกนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตานะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะวันนี้ก็ช่วงแบ่งปันพระพรนะคะเราจะ มาแบ่งปันพระพรถวายเกียรติหรือมาหนุนใจกันนะคะวันนี้ก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะยินดีต้อนรับน้องเบนจามินกับน้องซาร่าที่ได้มาอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะที่น้องจะได้อยู่ร่วมรับใช้ด้วยกันนะคะในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาปกป้องดูแลนะคะทุกอย่างในวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันนะคะ มีใครอยากถวายเกียรติแก่พระเจ้าใน ปี สองพันยี่สิบหก นะคะที่เราจะเข้าสู่ปีใหม่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ชีวิตถวายเกียรติการรับใช้ให้เรามาแบ่งปันถวายเกียรติแก่พระเจ้านะคะหรือมาหนุนใจกันในวันนี้ พระเจ้า ช่วยเหลืออะไรเราพระเจ้าให้อะไรเรา เราพบพระเจ้าไหมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่อาจารย์สอนพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าก็ได้ ลองถามพระเจ้าดูนะคะก็ ขอบคุณพระเจ้าที่เสียงพระเจ้าก็ได้รับคำตอบเหมือน เรารอฟังเสียงอยู่นะคะข้าพเจ้าก็ได้ได้ยิน เสียงที่มา จากพระเจ้านะคะก็ได้ยินว่าพระเจ้าบอกว่า อย่าให้ธรรมบัญญัติห่างเหินจากปากของเจ้านะคะข้าพเจ้าได้ยินแบบนี้นะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าก็ไปถามพ่อประจิตว่า พระธรรมข้อไหน พระเจ้าพูดกับใคร วันนั้นก็เราที่อยู่สวนยางเราก็เปิดพระคัมภีร์อ่านนะคะพ่อประจิตก็ว่าอยู่ในพระธรรมโยชวา พระเจ้า พูดกับโยชวานะคะตอนที่โมเสสเสียไปแล้วนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ การ อธิษฐานนะคะเราอธิษฐานติดสนิทกับพระเจ้าเราก็ได้ยินเสียงพระเจ้าจริงๆค่ะพี่น้องพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นอยู่และ เราก็จะได้ยินเสียงพระเจ้านะคะไม่ใช่พระเจ้าที่ ตายแล้วนะคะแต่พระเจ้าทรงพระชนอยู่เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินถ้าเราติดสนิทหรือใกล้ชิดกับพระเจ้าข้าพเจ้าจะมีส่วนตัวกับพระเจ้าเยอะหน่อยเพราะกลางคืนเดินกรีดยางนะคะก็เลยมีเวลาที่จะอธิษฐานพูดคุยกับพระเจ้าได้ทุกช่วงเวลาถ้าไม่ไม่เมื่อยปากนะคะพี่น้องถ้าไม่เหนื่อยก่อนเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ข้าพเจ้าก็ได้ถามพระเจ้าว่า พระเจ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาธรรมบัญญัติไหนนะคะ ก็ได้พูดแบบนี้เลยนะคะ จะเอาบัญญัติเก่าหรือบัญญัติใหม่นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าก็อาเขาก็บอกว่า ก็พระเจ้าบอกว่าก็ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แล้วก็เชื่อพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถที่จะได้ยินเสียงมาจากพระเจ้า วันนี้ก็อยากให้พี่น้องที่ เฝ้าเดี่ยวหรือ ติดสนิทการอธิษฐานไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้เห็นเสียงที่มาจากพระเจ้าและ วางใจในพระเจ้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ ทรงนำพี่น้อง มาร่วมกันนะคะ และผู้ที่ไม่ได้มาก็ให้พระเจ้าปกป้องดูแลเขาด้วยนะคะ มีไหมคะ ยายล่าก็มานะคะยายล่าก็ เป็น ผู้อาวุโสที่อยู่ร่วมกับ ตั้งแต่ข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าก็เห็นยายล่ายายลักษณ์ ยังอยู่ร่วมกันนะคะ ก็ขอพระเจ้าปกป้องให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่จะอยู่กับภูสิงห์ไปนานๆนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บจะได้รับการรักษาที่มาจากพระเจ้าในวันนี้นะคะ ก็อวยพรยายล่าสำหรับปีใหม่นี้ยายลักษณ์นะคะที่มาแล้วก็แม่ๆทุกคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เป็นแม่ จันจันนะคะ
สวัสดีพี่น้อง ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องก็ เมื่อวันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่เคยนำเขารับเชื่อนะพี่น้องเขาไม่สบาย เขาป่วยแบบ เขาลุกขึ้นยืนเดินไม่ได้เขาจะนอนอยู่ตลอด ก็ไปอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็ไปบีบนวดให้เขา ก็ขอบคุณพระเจ้าเสร็จแล้วก็ก็วางกับถูบ้านให้เขา ก็อยากขอบคุณพระเจ้าคือเรา มีเวลาว่างก็อยากจะไป ทำพระราชกิจของพระเจ้าบ้างเนาะเราเห็นคุณค่าที่เราปล่อยเวลาลอยไปโดยไม่เห็นคุณค่าใดๆก็อยากขอบคุณพระเจ้าถ้ามีโอกาสก็อย่าฉวยโอกาสนั้น ก็อยาก ตระหนักถึงว่าชีวิตของเรามันสั้นมาก เราอยู่ทุกวันนี้เหมือนกับเราเดินทางถ้าเราไม่เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เราก็คงไปได้ยากในทางของพระเจ้า ฉะนั้นให้เรายึดถือพระคำของพระเจ้าไว้ พระเจ้าตรัสอะไรไว้กับเรา เราก็ต้องทำตามด้วย พี่น้อง เราอยากให้พระเจ้าพอพระทัยในตัวเราเนาะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้า อยากให้พี่น้องทุกคนมีชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้ อยากให้พระเจ้าเกิดผลในชีวิตของเราเนาะพี่น้อง ก็อยาก อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อเรื่องหนึ่งคือ อ่า ข้าพเจ้าได้ทำ อ่ากระเป๋า กระเป๋าเงินหายมีทั้งบัตรประจำตัวอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ เพราะว่ากระเป๋านั้นมันขาดไปแล้วก็เลยเปลี่ยน พอเปลี่ยนไปได้แล้วก็ ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนลืมไว้ตรงไหนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วย กลับไปนี้จะได้เจอ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราจะมาอธิษฐานเผื่อ แม่แก่นจันทร์นะคะ ที่ทำกระเป๋าหายนะคะ แต่ ก็อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา วันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อแม่แก่นจันทร์ขอพระเจ้าเมตตา ทรงนำอวยพรให้แม่แก่นจันทร์ที่จะได้พบกระเป๋า ที่ได้กับได้ทำหาย ไม่ได้หายพระองค์เจ้าค่ะ แต่แม่ก็หลงลืมไว้ภายในบ้าน ขอพระเจ้าเมตตาให้กลับไปนี้ขอพระเจ้า อวยพรให้แม่ได้เจอพบกระเป๋าในเร็ววันด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าในกระเป๋านั้นมีทั้งบัตรประชาชนมีทั้งเงินอยู่ด้วย ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้แม่ได้พบเห็นกระเป๋าเร็ววันในกลับไปนี้พระเจ้าจะให้แม่เห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า วันนี้ลูกอธิษฐานขอพึ่งพาในพระคุณความเมตตาที่มาจากพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้านะคะ ฮาเลลูยา เชิญค่ะ แม่สวัสดิ์ก่อนนะคะ เออแม่มาเลยค่ะ มาเลย พร้อมกันเลยค่ะ ก็ได้ค่ะ อธิษฐาน อธิษฐานเผื่อแม่นะคะ
ขอบคุณพระเจ้า ถวายเกียรติพระเจ้า ถวายเกียรติพระเจ้า ถวายเกียรติพระองค์ คริสตจักรของเรา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า
รักษา
พลัง
ให้
ด้วย
สุขภาพความร้อน
วันนี้ก็เอาขนมจีนมาทำ ทำขนมจีนมาให้คริสตจักรของเรา ฮาเลลูยา
พี่น้องตบมือให้กับลูกๆแม่สว่างหน่อยทำขนมจีนมา เผื่อเรา
อ่า ผมจะได้ อธิษฐานเพื่อพี่น้องหรือผม ได้รักษาพี่น้อง ตามโอวาททุก เช้าทุกเย็นครับ เพราะว่าพระ โทรมาก็ได้ไป มือเศร้าบ้านนกยุ่งท่องนี่ครับ เออเขาเห็นคนเป็นโรคมะเร็งเขาขนมาจากกรุงเทพมากินยาผมเศร้าเศร้าแล้วเขาโทรมาหามือเศร้าผมไป โอ้ ดีเท่านั้นมันมีเท่าไม่ใหญ่หนึ่งล้านข้าว่าโอ้พอไอ้ว่าสั่นเดี๋ยวยามานำบ่สั่นเอามาอยู่ว่าสั่น เออ หายไปสิบสองขวดมือเศร้านี่เราเอาไว้ คนละหาขวดเลยเด้อ เราว่ากินยาตัวนี้โอ้ผมสึกว่าดีแห้งแล้วเราว่า นี่แหละนะครับพี่น้อง มีลูกหลานเป็นโรคมะเร็งเป็นนิ่วในไตเป็นหยังก็ตามหรือว่ายาเป็นยาของพระเจ้า พระเจ้า พอตอนผมได้ใส่ยานี่ ผมนอนกลางคืนมาผมฝันว่าพระเจ้าใส่รูปขาวใหญ่ เป็นผู้ชายรูปใหญ่มากบอกผมว่าให้นำสมุนไพรของตัวนี้ไปรักษาโรคคนเด้อว่าซั่น ติดตามยาขาดว่าซั่น ก็เลยมือมาขึ้นผมก็เลยมาเอาพระคัมภีร์ยกขึ้นมาอ่านพระคัมภีร์จากนั้นมาผมได้รักษาคนกับมือนี่ครับเรื่องอธิษฐานให้เขานำนี่ล่ะผู้ใดเป็นก็อย่าลืมเป็นนิ่วในไตอย่าไปพาเป็นโรคอย่าได้ก็อย่าไปพาไปเอาของผมมากินให้มันหาย นี่ล่ะนี่แจงล้านท่องทวีทรัพย์ เออแจงล้านท่องผู้สิงห์นี่แล้วก็กินยาน้ำผมด้วยกันแล้วว่าแล้วดีเหมือนกัน อ่าผมจังอธิษฐานเพียเขาเอาเด้อบัดนี้ ผมสิขอ อ่าร้องเพลง ให้พี่น้องทุกคนฟังก่อน องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์เอกความมรณา เจตกะก็สรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีผลพวกมารซาตานเจตกะก็สรรเสริญ ข้าดูแลพระคริสต์ทรงไทยทนอยู่ เจตกะก็สรรเสริญ พระเยซู เป็นผู้ประเสริฐกันมาบังเกิดมาเป็นมนุษย์ธรรมดา อยู่บนสวรรค์มีพระนั้นลงมา มาอยู่เมืองฟ้า มาตายแทนเรา ขอให้องค์พระเยซู เลี้ยงลูกหลานหมดทุกคน ขอให้ เทพวิญญาณขอให้องค์พระราชสวรรค์เลี้ยงค อาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า นี่แหละครับอ้าว
คุณพระเจ้านะคะช่วงต่อไปเราจะถวายทรัพย์นะคะพี่น้อง ค่ะ อ๋อเพลงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะพี่น้อง คริสเตียนทุกคนเนาะก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็เซิร์ฟพระเจ้ามาตั้งแต่พศ ห้าสองก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้า ลูกหลาน มาวันปีใหม่ให้กำลังใจ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีให้พระพรทุกสิ่งทุกอย่างกับลูกกับหลาน น้ำพูน เขาไปสอบปสอง ก็ ยังติดอยู่แต่ว่าท่านว่าท่านเรียก ขอพระเจ้าให้พระพรเพิ่นเนาะขอบคุณพระเจ้าค่ะ มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าให้พระพร ลูกหลานทุกคนก็มีการงานกินอยู่ เพิ่นมาบ่น่าสตาบ่บ่ต่ำนี่ล่ะ มาเจ็ดแปดคนทั้งหมด ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ที่พระเจ้าเซิร์ฟพระเจ้ามาหลายปีแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับพระเจ้าตลอดเวลาอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้าทั้งหมด พระเจ้าให้กำลังทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าให้พระพรลูกหลาน ที่เขามีชีวิตอยู่ดีขึ้นกว่าเก่า บวชรถเขาก็สิแล้วแล้วล่ะ อืม บวชรถเพิ่นน่ะเจ็ดปีแล้ว ล้านแปดล้านสี่แสนก็ยังอีกสองสามเดือนก็จะเสร็จ ก็พระเจ้าให้พระพรลูกหลานทุกคน ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาบ่ฮู้พระเจ้าเฮาก็จะไปจังใด ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้าเนาะ เพิ่นก็ซื้อขาให้นำ ก็ขอบขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ วันนี้ก็ ถ้าไม่มีแล้วเราจะถวายทรัพย์นะคะเชิญค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรให้เราทุกท่านเผื่อพระเจ้ารักษากำลังกายกำลังใจในนามพระเยซูอาเมน ชีวิตละล้างชีวิตเราอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิต ด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระอ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ความใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความใจเราอยู่ในพระองค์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 
เดี๋ยว สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์จงนำพาทุกคนพี่น้องได้ถวายทรัพย์สินวันนี้เป็น ทรัพย์ซึ่งเป็นที่ดีของพระองค์พระองค์ดูแลพี่น้องทุกคนอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้มีแต่ความสุขความเจริญของพี่น้องก็พระเจ้าอยู่รักษาอยู่ตลอดเวลาของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอให้ทรัพย์ของพระองค์นี้ออกจากพวกผมในคริสตจักรของพระองค์ต่อไปขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้า
อาเมน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับก็ ทุกท่านได้มา มีโอกาสได้ ผ่านปีใหม่เอเมนไหมครับ ผ่านวันเด็ก แล้วก็ผ่าน วันนี้ก็ หลังจากวันเด็กเสร็จก็เป็นวันครูก็ คำเทศนาก็ไปตาม เรียกว่า วันพิเศษไปก่อนนะครับก็สำหรับอาทิตย์หน้าเราถึงจะได้เริ่มต้น เข้าเรื่องลำดับการ ธีมของคริสตจักรต่อไปนะครับ